สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมแซมจากรถหมดสัญญาเช่านะครับผมวันนี้แซมมาแนะนำรถเพิ่งเข้ามาใหม่เมื่อสักครู่นี้เองนะครับ สดๆร้อนๆเลยนะครับผม เข้ามาใหม่เป็นตัว Toyota Smart Cab ตัว prerunner นะครับผมเกียร์ธรรมดา สองจุดสี่ E plus นะครับ ขับ สี่ นะ เป็นขับ สี่ นะครับผมเกียร์ธรรมดา เป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะครับผมหน้า Z Edition นะครับผมเพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะครับ ตอนนี้เข้ามาแล้ว สี่ คันนะครับผม แต่ว่าล็อตนี้จะเข้ามาแว่วๆนะครับ จะเข้ามาประมาณ สิบ คันนะครับ ไม่เกิน สิบห้า คันนะ ตอนนี้มาแล้ว สี่ คันนะครับผม นี่คันนี้เลขไมล์ หนึ่งแสนสี่หมื่น นะครับ น้อยที่สุดนะครับที่เข้ามาแล้ว แต่ว่าอีกคันที่เหลือเนี่ยไม่แน่ใจนะครับว่าเลขไมล์จะเท่าไหร่นะ ส่วน สาม คันที่เข้ามาแล้วเช่นกันอีก สาม คันนะครับ ก็คือไมล์ สองแสนสอง สองแสนสาม กับ สองแสนหก นะครับผมคันที่เปิดฝากระโปรงด้านเนี่ยคือคัน สองแสนหก เดี๋ยวแซมพาไปดูนะครับ คันนั้นเนี่ยรถไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เดี๋ยวแซมพาไปดูว่ารถไม่สวยเป็นยังไงนะ อ่าคันนี้รถสวยครับ คันนี้ปี สิบเก้า นะครับ เกียร์ธรรมดา โฟร์ wheel เหมือนเดิมครับ รถเพิ่งเข้าราคายังไม่ประกาศนะครับ ยังไม่ประกาศ แต่มั่นใจว่าไม่ข้ามเลขห้าแน่นอนนะครับ อาจจะสี่ อาจจะนะครับ อาจจะ สี่ แปด เก้า หรือประมาณนี้นะครับผม ต้องลองดูอีกทีนึงนะ ยังไม่ได้เก็บงานเลยนะครับ จะมียังมีริ้วรอยอยู่นะครับ พอรถเพิ่งเข้าเลยนะ นี่ เป็นแบบไม่มีแครี่บอยนะครับ ล็อตนี้ทั้งหมดนะ เนี่ยอย่างกันชนหน้าต้องเก็บงานละ เนี่ยอย่างเงี้ยครับกันชนหน้าต้องเก็บแล้ว ถ้าเวลาเก็บนี่คือเก็บทั้งชิ้นนะครับ เนี่ยแก้มก็มีบุบนะครับ ก็ต้องเก็บประตูนะครับ เนี่ยต้องเก็บนะครับ ในส่วนของกระบะท้ายก็ต้องเก็บ ไม่เป็นไรมาดูห้องเครื่องยนต์ก่อนนะ หนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้านะคันนี้นะครับผม คันนี้แซมดูแล้วรถสวยนะครับ ฝาเดิมนะครับ เนี่ยสติกเกอร์ดูนะครับ สติกเกอร์สวยไม่รอยอาร์คอยู่สวยงามนะครับ นี่นะครับ สวยงาม แล้วก็ซีลยาแนวก็จิกไปเนี่ย มันจะตึงๆที่นิ้วนะ ยาแนวไม่ขาดนะครับผม แล้วก็หัวน็อตไม่มีขยับนะครับผม แล้วก็ข้างในต้องเป็นตัว อาร์ นะ นี่นะ แล้วก็เราดูแก้มนี่ต้องตาไก่หรือว่าสติกเกอร์ใสๆต้องมีนะนี่เอานิ้วลูบไปต้องสะดุดนะครับผม แล้วก็ดึง อ่ะ เนี่ยแก้มสวยนะครับ คานเหมือนเดิมครับคานต้องไม่เงานะคานต้องไม่เงาเลยนะครับ หัวน็อตไม่เป็นสนิมนะคันนี้ช่วงล่างแซมดูแล้วไม่เป็นสนิมนะครับผมนี่แล้วก็เนี่ย mark จากโรงงานเนี่ยเห็นไหม mark รอย mark ยังอยู่เลย เนี่ย mark เนี่ยนะครับยังอยู่หม้อน้ำเดิมๆอยู่นะ นี่ตัวนี้ต้องเป็นตัว R นะ อันนี้ตัว L นะครับหัวน็อตต้องไม่เป็นสีเดียวกับคานนะครับต้องเป็นสีดำนะครับ นี่นะครับนี่สวยงามนะ ก็ดู แผ่นเพจเนี่ย สวยนะเห็นไหม หมุดตอกยึดซ้ายขวาไม่มีรอยย้ำนะสติกเกอร์มอกนะครับชัดเจนนะ แล้วก็ดูเนี่ยเช่นกันเห็นไหม มีสติกเกอร์อยู่เห็นไหมใสๆเห็นไหมครับเนี่ย แก้มสวยนะเนี่ย สวยครับคันนี้ นี่ตัว L นะครับชัดเจนนะ ห้องเครื่องก็จะยัง เรียวๆอยู่เนี่ยนะก็จะยังเรียวๆอยู่แบบนี้นะยังเรียวๆอยู่นะ สวยครับคันนี้นะหน้าเดิมพวกพุกยึดตรงนี้ต้องครบทุกตัวนะครับต้องมีครบนะ อ่ะปิดก่อนนะ อืมนี่เป็นหน้า Z นะครับสำหรับล็อตนี้นะ ล็อตปียี่สิบหน้าหมูป่าหมดแล้วนะครับหมดแล้วนะคันนั้นขายดีมาก โฟร์วิล เท่าไหร่ก็ไม่พอนะ เป็น โฟร์วิล นะครับขายดีมาก ยางดันลอปนะครับปียี่สิบเอ็ดต้องเปลี่ยนละเนี่ยปียี่สิบเอ็ดต้องเปลี่ยนแล้วนะครับยางโล้นหมดแล้วนะดู โล้นหมดแล้วนะครับผม สวยงามอยู่นะเดี๋ยวดูมุดดูก่อน เนี่ย คานล่างไม่หนิมนะดู ไม่หนิมนะชัดเจนนะครับ แล้วก็ดู นะเนี่ยดู ไม่หนิมนะครับ ชัดเจนนะครับไม่หนิมแน่นอนนะ ดูกระบะท้ายหน่อย ที่แซมบอก เนี่ย เนี่ยรอยอาร์ครอยอาร์คอยู่นี่เห็นไหมรอยอาร์คนะเนี่ยเม็ดอาร์คอยู่ชัดเจนนะเนี่ย เนี่ยนี่นี่นี่เห็นไหมชัดเจนนะครับกระบะท้ายเดิมๆนะ ต้องมีเคมสีนะนี่ที่ วงให้ดูเลยต้องมีเคมสีนะ สมาร์ทแคปเนี่ย เนี่ยน็อตสวยนะครับน็อตสวยอยู่ นะ พวก ซีลยาแนวเนี่ยเล็บจิกไปเนี่ยเนี่ยเห็นไหมรอยเล็บแซมอยู่นะครับ ประตูก็เดิมเนี่ย ประตูเนี่ยซีลยาแนวจิกไป นี่รอยเล็บนะครับ เม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับ นี่รอยอาร์คอยู่นะครับผม ถุงลมคันนี้สองลูกนะครับผม ดึงดูเนี่ยสวยงามนะเห็นไหมสวยงามเลย สติกเกอร์ กันเตือนหนีบนิ้วหนีบมือนะครับมีอยู่นะ ก็ดึงไปเนี่ยสวยงามนะ นี่ครับปี สองพันสิบเก้า นะครับจดแบบกระบะบรรทุก วงเล็บไม่มีหลังคานะครับ สองพันสี่ร้อย ซีซี หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าอ่าคันเนแคปิตอลเหมือนเดิมนะนี่ กุญแจมีให้สองดอกนะครบนะอันนี้ อันนี้หนึ่งดอกนี่ยังไม่ใช้เลยแล้วก็ ที่ ไขสตาร์ทอยู่อีกหนึ่งดอกนะ หน้าจอก็เป็นระบบสัมผัสนะครับตัวนี้นะ แล้วก็แอร์ก็เป็นแบบ manual เหมือนเดิมนะ เกียร์เดินหน้าหก speed นะคันนี้ก็นี่ ขับสองขับสี่ขับสี่เกียร์ต่ำนะครับแล้วก็นี่เหมือนตัว diff lock นะนี่นะ จอเป็นระบบสัมผัสนะนี่เป็นระบบสัมผัสนะนี่ นะครับระบบสัมผัส น่าจะมีกล้องมาจากโรงงานด้วยนะเดี๋ยวถอยให้ดูนะ เบาะ cab ยังสวยอยู่นะนี่เบาะ cab หรือว่ายังสวยอยู่นะ อืม มา นี่นะครับ สี่คูณสี่ชัดเจนนะครับสี่คูณสี่ นะมาดูท้ายหน่อย ฮึบมุดเลยเนี่ยสวยอยู่เลยเห็นไหม เป็นโคลนเฉยๆนะครับเป็นโคลน ดูท่อไอเสียเนี่ย สวยอยู่นะ เพาเพลสวยนะนี่ นะครับ นี่กล้อง กล้องมองหลังจากโรงงานนะครับ ท้ายก็ต้องมีการเคลมนะครับเนี่ย มีรอยยุบ นะครับเคลมให้หมด เวลาเคลมนี่เราไม่ได้มีการแกะในส่วนของไอ้ ฝาท้ายอะไรนะครับก็คือเราจะไม่มีการแกะ น็อตเลยเพราะว่าจะทำให้รถมีตำหนินะไม่ต้องกังวลนะครับ นี่ดูสวยนะนี่ สี่ อาร์ แล้วก็ด้านล่างรอยอาร์คอยู่นะครับ เราก็ไล่ดูหน้าตาต้องเหมือนกันนะครับนี่นะเหมือนกัน สี่ แอล นะครับ ด้านล่างสวยงามนะ ดู คัสซีนี้ก็สวยอยู่เลยเนี่ยนะ สวยอยู่ นะเนี่ยอ่ะดู นี่ มาดูด้านท้าย นี่ นี่นะรอยอาร์คอยู่นี่นะ นี่รอยอาร์คนี่ชัดเจนนะครับนี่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 นะ เลขไมล์หนึ่งแสนสี่หมื่นสองพันแปดร้อยห้าสิบเก้ากิโลเมตรที่ใช้งานไปนะครับคันนี้ นี่ smart cab อ่ะแล้วก็ดูเหมือนเดิม ดูฝั่งไหนแบบไหน ก็ต้องดูอีกฝั่งหนึ่งแบบนั้นนะต้องเหมือนกันเนี่ยน็อต สวยงามนะครับสติกเกอร์สวยอยู่ อ่ะดูเนี่ยสวยงามนะเห็นไหม เปิดให้หมดเนี่ยรอยอาร์คเต็มๆเลยนะครับ นี่นะ เบาะก็ นิดเดียวเล็กน้อยนะครับที่มันมีรอยฉีกขาดนะครับนิดเดียวนะครับ เดี๋ยวเข้าเกียร์ถอยหลังให้ดู ขออนุญาต อ่ะดึงนี่ออกก่อนนี่นะ อันนี้เป็นเกียร์หก speed นะครับผมเวลาเข้าเกียร์ R ก็ต้องผลักไปซ้ายสุดนะครับ ถ้าเป็นแค่จังหวะเดียวคือเกียร์หนึ่งต้องเป็นอีกจังหวะหนึ่ง อ่านี่เห็นไหมเกียร์ R ปึ๊บ นี่อ่าเป็นกล้องหลังนะกล้องหลังนะครับ โอเคนะครับผม พวงมาลัยก็เป็น multifunction นะครับด้านซ้ายคือปรับในส่วนของ เครื่องเสียงวิทยุด้านขวาคือ คำว่า Display นะครับก็ปรับเนี่ย หน้าจอตามนี้ก็จะแสดงอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันน้ำมันที่เหลือในถังวิ่งได้อีกเท่าไหร่นะครับผมสวยงาม คันนี้สวยนะจะบอกเลยว่าสวย นะครับแต่เหมือนเดิมเนาะราคายังไม่มารอนิดนึงต้นเดือนราคามาแน่นอนนะครับ นี่นะ แล้วก็อีกสามคันนี้นะครับคันนี้เลขไมล์สองแสนสามเนี่ยยุบเลย นี่ให้เห็นแบบ เรียวๆดิบๆไปเลยนะอันนี้เลขไมล์สองแสนสาม ส่วนคันนี้เลขไมล์สองแสนสองนะก็สวย นะครับมาล็อตเดียวกันนะ จากกำแพงเพชรนะคันนี้ล็อตนี้มาจากกำแพงเพชรนะ มาส่วนคันนี้ที่แซมเปิดฝาให้ดูเดี๋ยวแซมให้ดูว่า รถที่มัน มีตำหนิเป็นยังไงเนาะนะครับ อันดับแรกเลยดูเนี่ยฝานี่เงามาเลยเนี่ยสติกเกอร์เนี่ยก็หายไปเห็นไหมสติกเกอร์หายไปละ ฝาเงาเลยนะครับ แล้วก็ ตัวสติกเกอร์ตาไก่มานี้หายไม่มี เนี่ยหายไปเลยเห็นไหม พอเราลูบไปเนี่ย หายไปเลย เนี่ย หนูแก้มแกะมา ชัดเจนหัวน็อต ถ้าดูดีๆเนี่ย เหมือนกับหัวน็อตเดิมนะทำให้มันดูเนียนๆแต่จริงๆพอเอานิ้วลูบไปเนี่ยมันมีรอยอ่าเขาเรียกอะไร รอยตะกุกตะกักอยู่เนี่ย ทำมาแน่นอนเนี่ยเงาแวบเลย นะครับผม แล้วก็เดี๋ยวแซมให้ดูตัวนี้ น่าจะโดนข้างขวามา ไม่น่าโดนมาแน่นอนนี่ เห็นไหมเนี่ยเงาเลย เนี่ยเขาเรียกว่า ผิวส้มเนี่ยเห็นไหมหายเม็ดอาร์คหายไปละ เนี่ยหายไปเลยเนี่ยเนี่ยเขาเรียกว่ามีการ ปั้นเม็ดอาร์คอยู่เนี่ยเห็นไหมรอยมันจะไม่สม่ำเสมอไม่เหมือนกันเนี่ย ชัดเจนเลยนะครับโดนมาแน่นอนนะครับ ดูด้านท้ายอ่ะ เนี่ยดูสระ ถ้าดูดีๆเห็นไหม มันเป็นเส้นทำสีเยิ้มอยู่เลยเนี่ยนะ เนี่ย พยายามปั้นตะเข็บปั้นรอยอาร์คอยู่นะครับนี่ ชัดเจนนะ เนี่ย ถ้าดูดีๆเนี่ยจะเห็นเลยนะครับเอานิ้วลูบไปรู้เลยเนี่ยนี่เนี่ยรอยอยู่ เนี่ยเห็นไหมอ่าเห็นละนี่ นะ มีการโดนมาด้านขวา นะอันนี้โดนมานะครับ ท้าย ทำนิดหน่อยนะถือว่าทำมาเหมือนกันนะครับผม ดูอีกฝั่งหนึ่ง มันจะไม่ชัดนะครับรอย เดี๋ยวให้ดู อึ๊บ เนี่ยรอยมันจะไม่ชัดเหมือนกับคันที่แซมแนะนำรอยมันจะไม่ชัด เนี่ย มันจะไม่ชัด อู่เขาพยายามเอา ดินยางลบที่อยู่ติดที่ปลายดินสอมาทำแต่จริงๆมันไม่ชัด มันไม่รอยเดิมนะ เนี่ยเป็น Smart Cab รถเดียวกันนั่นแหละนะครับผมรถเดียวกัน แต่ฝั่งซ้ายสวยอยู่เห็นไหมถ้าเทียบกันมันจะชัดกว่าเห็นไหมชัดกว่าเยอะเลย เนี่ย อ่ะเนี่ยนะครับด้านขวาไปแล้วคันนั้นนะครับผม ก็ลองดูนะครับผมรถจะทยอยเข้ามาเพิ่มเติมนะแต่ไม่แน่ใจว่าจะเข้ามาครบวันไหนนะตอนนี้เข้ามาสี่คันแซมก็รีบ มาทำคลิปวิดีโอรีวิวแนะนำก่อนเลยนะ ราคายังไม่ประกาศนะครับแต่ว่าเป็นปีสิบเก้า แคป โฟร์ เกียร์ธรรมดาทั้งรถแน่นอนนะครับคันนี้เลขไมล์ หนึ่งแสนสี่หมื่นสองพัน ผ่านนะครับสวยเลย นะครับใครอยากได้รูปเพิ่มเติมหรืออยากที่จะ คุยรายละเอียดเพิ่มเติมโทรมาหรือ add ไลน์มาหาแซมได้ที่ ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สี่ สาม หก เก้า สอง นะครับผม ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สี่ สาม หก เก้า สอง นะครับผม แคปโฟรับรองว่าไปเร็วมาเร็วแน่นอน นะครับผม สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ด้วยสำหรับแคปโฟวิวไปแล้วทุกคนสวัสดีครับผมสวัสดีครับ